สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม G.M Gumakill Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ เราจะมาทดสอบสล็อตกันนะครับ ว่าอันไหนแตกดีอันไหนไม่ดีนะแล้วก็จะมา เล่นให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูนะครับ ก็ อันแรกก็จะเป็นนี่เปาวุ้นจิ้นนี่เลยครับกดเข้าไปเลย เราจะมา ทดสอบแค่10 รอบนะครับ กดไป10 รอบ ผมจะเล่นอย่างละ10 รอบให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูนะครับ นี่มา ลุ้นกันครับว่าจะได้เท่าไหร่ แจ็คพอตครับ20,000โอ้โห มันจะได้คุ้มเสียหรือไม่มาลุ้นกันครับ10 รอบของผม รอบสุดท้ายแล้วนะครับ นี่พอ อันนี้เสียไป10,000นะครับเอากดออก เรื่องของผู้หญิงกันนะนี้ ไปห้องกลับกลางพอ ก็ แมตช์สูงสุด10 รอบอีกเช่นเคยฮะ ได้ที่คีย์นะฮะ รอบนี้ไม่ได้อะไรเลยครับ นี่ เบอร์ นี่บิ๊กวินฮะโอ้ย นึกว่าไม่มีอะไรได้แล้วฮะ ไม่ฮะ มี2 รอบนะฮะ รอบท้ายแล้ว นี่ก็ไม่ต่างกันฮะพอ ก็ อัน นี้นะครับ มีอยู่5สล็อตมั้งผมว่า ไม่ใช่แหละ5สล็อตนะครับ นี่เป็นลายตั้งครับ ก็เนี่ย แล้วก็ เบ็ดสูงสุดแล้วก็ไป10รอบเหมือนกันครับ โอ้โห อันนี้จะไม่ได้สักหน่อยเลยเหรอ แจ็คพอต โอ้ได้ที่แจ็คครับ เท่าไหร่นะ14,000ผมว่านี่เกลือฮะ นี่หัวเกลือแน่ๆเลย น่าหมดแล้ว10ไม้ได้ไม้เดียว ได้2ไม้วะ นี่2ไม้พอแล้วก็ออกครับ10ไม้อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ ใช่ไหมมาดูอันนี้กันฮะ ไป10ไม้เหมือนกันครับ10ไม้ ผมนี้จะ work ไหม5รอบครับมาดูกัน ทำไมหลับอย่างนี้ ไม่ work ลองต่อนี้10รอบดิ ไม่ work ผมว่า พอหมดเพราะอันนี้ไม่คุ้มละ อีก3รอบพออุ้ย ไม่ยอมเลยต่อไป ไม่เคยมา80,000ฮะเอาพอแล้วก็กดกลับบ้าน แล้วก็ไปที่สล็อตหนึ่ง สล็อต007นะฮะแล้วก็กดเข้าไปเลย300,000 สูงสุดเราแค่10,000พอ10 รอบไปเลย มีมา4,000ฮะ scatter มาไม่มาฮะอ๋อ ไม่ได้ ทำไมช่องแรกสุดยอดเลย นี่ก็ไม่ได้ละ มี scatter วะ scatter มาที่ นี่ช่วย free spin ฮะ จะคุ้มไหม5 ทีของเรา เหมือนกันฮะ ว้าย ถ้ามีเข้าตรงกลางสวยเลยนะ หมดแล้วแบบนี้หมดแล้วครับ มาอีกอันนึงดิโอ้ยเกลือนะฮะ ไม่คุ้มเลย นะฮะไป วายไม่คุ้มนะฮะนี่ขาดทุนนะฮะ แบบนี้ขาดทุนแบบนี้ขาดทุน นี่ครับ ขอ สำหรับนี้ก็ขอจบคลิป การรีวิวสล็อต ให้ดูกันเพียงเท่านี้ครับ สำหรับเพื่อนใหม่ก็อย่าลืมใส่โค้ดใต้ล่างคลิปนะครับหรือใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นก็สามารถดาวน์โหลดที่ลิงก์ ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยหรือ ดาวน์โหลดที่ Play Store หรือ App Store ก็ได้นะครับก็ สำหรับเพื่อนใหม่ก็ใส่โค้ดแล้วใส่โค้ดตรงหน้ากิจกรรม แล้วก็ใส่โค้ดลงไปก็สามารถรับ100,000ชิปไปเล่นฟรีๆได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ